เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ากับผมนายประพันธ์ศรีแก้วบริษัทแอ็กโกประเทศไทยจำกัดวันนี้เราอยู่กันที่บ้านของลุงสมพรสนั่นเอื้อนี่ลุงสมพรนะครับ
อ่า ครับผม
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
อ่า
พอดีวันนี้เราได้มีการนำผลิตภัณฑ์นะครับจะเอามาให้ลุงใช้ในการฉีดเพื่อป้องกันกำจัดหนอนเจาะผลมะเขือนะครับครับผมอันนี้ก็จะเป็นสารสองตัวนะครับที่เราได้เตรียมมาให้ลุงสมพรสนั่นเอื้อนะครับ
อืม
ตัวแรกนะครับจะเป็น อินโกรนะครับหรือสารอินดอกซาคาร์บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ SC ครับผม ตัวที่สองนะครับเป็นตัวเมอร์เลตนะครับหรือสารไตรอะโซฟอส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ EC นะครับ นี่นะครับหลังจากเราฉีดยาไปเมื่อวันที่สิบสี่นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ผ่านไปแล้วสิบวัน
เออ อ่า
เรามาดูผลของแปลงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างลุงสมพรครับหลังฉีดยาแล้วเป็นยังไงบ้างครับผลที่ได้
อ่า ผลที่ได้รู้สึกว่าจะดีขึ้นแล้วลูกก็เลี่ยมขึ้นแล้วการเจาะของหนอนน้อยลงที่สุด อ่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจอยู่ฉีดไปครั้ง
อืม นี่หลังฉีดไปแล้วสิบวันก็ยังรู้สึกว่าหนอนหายไปเยอะนะครับ
อ่า อ่าหายไปเยอะแล้วลูกก็เลี่ยมแล้วก็ไม่มีรอยเจาะเพิ่ม อ่ารู้สึกว่าดีอ่ะ
ได้ถ้างั้นก็เดี๋ยวงวดหน้าก็ฝากลุง
อ่า อ่า
ติดตาม
อ่า
ผลิตภัณฑ์ของ แอ็กโกต่อไปแล้วอย่าลืมไปแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้
อ่าได้ได้
เพื่อนๆรู้นะครับ
อ่าได้ได้ได้